เห็นพี่แพนด้าไหมลูก แมกนัม เอ๊ะพี่แพนด้าอยู่ไหนนะใครเจอพี่แพนด้าของแม่บ้างเนี่ยฮะ ใครเห็นพี่แพนด้าบ้างนะพี่แพนด้าไปไหนคะ แพนด้า แพนด้า ทุกคนได้ยินเสียงไหมคะแพนด้าครับ โอ้อยู่นี่เอง <laughs> สวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยหาวโชว์ตลอดเลยค่ะ ทักทายทักทายแม่แม่ เอฟ ซี หน่อยเร็วทักทายวันหยุดหน่อยครับเร็ว ไม่เอาได้ไงล่ะลูกเห็นไหมคะทุกคนพอบอกว่าอ่าสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี พี่ด้าบอกไม่เอาเลยอ่ะพี่ด้าหอมพี่หมีดิลูกนี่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 หอมพี่หมีแล้ว อ้าวพี่ด้าโดนพี่หมีจุ๊บแล้วไอ้พี่หมีโดนพี่ด้าจุ๊บแล้วอ่ะจุ๊บดิ เห็นน้องลิศไหมคะเพื่อนๆน้องลิศ น้องลิศอลิศคะอลิศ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 น้องอลิศนะคะทุกคนน้องอลิศถอดเสื้อค่ะทุกคนเห็นไหมคะอันนี้เจ้าซันต้าตัวแสบซันต้า ซันต้าตัวแสบค่ะทุกคนอลิศอลิศอลิศจ๋า ให้น้องอลิศทักทายนะคะทุกคนน้องอลิศแมวใบ้มาทักทายค่ะอลิศคะอลิศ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 เสียงหายอีกแล้วค่ะทุกคน อ่ะ อุ้ย <laughs> น้องอลิศ น้องอลิศอลิศอลิศอ่ะอลิศสวัสดีค่ะก่อนเลยโอ้ยเสียงหายแล้วค่ะเพื่อนๆเอ้ยเสียงไม่มีเลยเสียงไม่มีเลย เสียงไม่มีเลยอ่ะพี่หมีกินข้าวลูกพี่หมีกินข้าวเร็ว อ่ะพี่หมีกินข้าวพี่หมีกินอาหารนะลูกเร็ว ทุกคนทุกคนดูตัวเลยนี่นี่ตัวแสบโคตรซนเลย วันวุ่นวุ่นเลยวันหยุดวันหยุดของแม่ วันหยุดของแม่แต่ไม่เคยได้หยุดสักทีค่ะภาระหน้าที่เต็มเลยเนาะเพื่อนๆเนาะทาสแมวอย่างเราเรา แพนด้าทำอะไรเนาะ แมกนัม ด้ามานี่เร็วด้านี่ ด้าออกมาเร็ว มาเร็ว เร็วเร็ว อ้ายอุ้ยอ้ายค่ะทุกคนพี่ด้า แพนด้ามานี่เร็ว มานี่มานี่มานี่เห็นแพนด้าไหมคะทุกคน ดู ชอบหลบกล้องค่ะทุกคน มาออกมาเรื่อยๆนอกจากนางนอนนะคะทุกคนถึงจะได้คลิป ถึงจะได้คลิปพูดแจ้ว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 ถ้าแพนด้าไม่นอนไม่ได้คลิปหรอกค่ะเพื่อนๆมาเร็ว เร็ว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 มาหาแม่เร็ว มา มาทักทายหน่อยเร็วๆ ตา ตาครับ แพนด้าสวัสดีครับตา เอาไม่เอาได้ยังไงอะลูกนั่งลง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  นี่วันนี้เดี๋ยวแม่จะให้แพนด้าเลี้ยงน้องแล้วเนี่ยนะได้ป่ะ เลี้ยงน้องให้แม่หน่อยนะ ได้ป่ะ เดินเลยเดินดมพี่หมีอยู่นั่นแหละ ดูแพนด้าเดินนี่ค่ะทุกคนอุ้ยอายอุ้ยอายเหมือนนักเลงเดินเลยค่ะ ได้เปล่าได้เปล่าแพนด้า เลี้ยงน้องให้แม่หน่อยนะนะ ฮะอุ้ยหาเลยเหรอ เลี้ยงน้องให้แม่หน่อยเดี๋ยวแม่จะ ไป ช้อปปิ้งดีกว่าเดี๋ยวทุกคนเห็นไหมคะบอกเลี้ยงน้องเห็นไหมคะ บอกเลี้ยงน้องเข้ามุมเฉยเลยค่ะงอนเลยด้าครับ ด้า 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 อ่ะอ่ะ เลี้ยงน้องให้หน่อยนะ นะ เออ <laughs> โอ้ โอ้ยไม่เอาเลยไม่เอาเลยค่ะไม่เอาเลยบอกเลี้ยงน้อง อ๋อแพนด้าเบื่อน้องเหรอลูกเหรอ เบื่อ <laughs> เบื่อมากไหม มากมากปะ มากไหม ฮะ เบื่อมากปะ เบื่อน้องมากไหม ฮะ มากเหรอเหรอ เออ อะแล้วแพนด้าเบื่อแม่ไหมเนี่ยเบื่อแม่ไหม ฮะ เบื่อแม่แล้วมั้งเนี่ยไม่อยากคุยกับแม่เลยเนี่ยหนีแม่เนี่ย อ่าพี่ด้าอยากคุยกับแม่ไหมเนี่ยเร็วๆออกมาเร็วๆถ้าอยากคุยกับแม่เร็วๆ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 ออกมาหน่อยหิมะ หิมะหิมะหิมะค่ะทุกคนหิมะอยากเข้ากล้องครับ <coughs> อ่ะแพนด้ามา bye bye ก่อนเร็วๆขอบคุณเอ่อ แม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่ติดตามแพนด้ากับน้องๆนะคะ ทีแพนด้าก็นี่แหละค่ะทุกคนวันๆก็จะลงคลิป ให้ดูเด็กๆก็ประมาณนี้แหละนะคะ <laughs> คือวันๆของแม่เด็กๆก็ไม่มีอะไรมากอะค่ะทุกคน ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามที่เข้ามาทักทายเนาะแพนด้าเนาะเนาะ เนาะ อ่ะไปก่อนนะครับอ่ะบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย ค่ะบ๊ายบายครับครับ ไปก่อนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วครับ เนาะ เออ